อ่ะนี่ครับมานั่งอยู่หน้าสวน สวนสวนสมุยจุดชมวิวมาตะเกตนะมาร้านหน้าร้านขายของครับเนี่ยอ๋อติดถนนครับอ๋อบรรยากาศรถวิ่งผ่านไปมา ทั้งวันเลยครับเนี่ย ขายอยู่ได้ เหลืออยู่แค่นี้แล้วครับมา <coughs> วันนี้ขายเป็นชิ้นๆแล้วครับมาชิ้นห้าชิ้นห้าชิ้นห้าสิบ หยิบเอาไปเลยนะแต่เป็นชิ้นๆแล้วขนุนอ๋อเยี่ยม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 นะบรรยากาศดีมากเลยมาชมดูนี่เนี่ยมานั่งอยู่ที่จักรยานกับจักรยานจักรยานแน่บรรยากาศเนี่ยเนี่ย พ่อค้าพ่อค้าโอ้เยี่ยมนะนี่นั่งอยู่ในเต็นท์เนี่ยพักผ่อนนั่งอยู่ในเต็นท์นะนอนจะพาไปชมบรรยากาศฝั่งโน้นครับเขามาผ่าไม้นะที่สวนสมุยบ้านตะเกดแล้วมาผ่าไม้อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปชมมาดูมาดูยอดยอดหัวหัวมะพร้าวหัวมะพร้าวไปดูไปชมหัวมะพร้าวนะโอเคเดี๋ยวไปชมมาดูนะเยี่ยมอ่ะ บรรยากาศอ๋อ เดี๋ยวได้ครับก็เอาเจ้าจักรยานไปไปดูทีไปดูว่าไปได้แค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับนะไปไปชมมาดูไปชมมาดูอ๋อ นี่ครับนี่ไปชมมาดูเดี๋ยวไปชมมาดูนี่นี่ เจ้าไปเจ้าจักรยานนี่ อ๋อนี่ครับ นี่ครับ แน่ไปเจ้าจักรยานนี่ นี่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 ไปไป ถีบเจ้าจักรยานไปนะนี่ นี่ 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 โอ้ กล้องจะพลิกครับจ้องจะพลิกกล้องจะพลิกครับ นะฮะก็คอยจับไว้นี่ครับ นี่ นี่ครับไปแล้วโอ้